ไปมาเบิดแล้วเด้อ เพื่อนๆ หมู่ๆ ทั้งหลาย ข้อยไปมาหมดแล้ว ข้อยไปหาเบิ่งหมู่มาเบิดแล้ว ทั้งหน้าบ้าน หน้าสวน หลังสวน เรือกสวน ไร่นา ข้อยไปเบิ่งมาหมด แล้วก็กลับมานอนได้งีบหนึ่ง ข้อยตื่นนอนมาก็เลยมาเว้าบอกหมู่เจ้า ไปซุคนละ ไปเยี่ยม ส่วนมากสิไปทางอีสาน ไปทางอีสานบักหลาย ไปพบไปพ้อหมู่เจ้าแหละ ไปฮอดสวน ไปฮอดไร่ ไปฮอดนา ไปเบิ่งฮอดไร่ ไปเบิ่งฮอดนาของหมู่เจ้านั่นล่ะ ไปเบิ่งบางส่วนของหมู่เจ้า บางส่วนก็ที่นาคือทรงว่าใส่ปุ๋ยคือบ่ได้ ทรงใส่ปุ๋ยบ่ได้ แม่นนามัน ข้าวมันบ่ค่อยเขียว หรือจั่งใด บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยบ่ บ่ค่อยได้มีเวลาบ่ หรือจั่งใด บากไปเบิ่งนำไร่ก็คือกัน ซุมบักพริก ซุมบักอิหยัง ซุมบักพริกนี่ คือสิบ่ได้พรวนดินหรือจั่งใด หมู่เจ้า ข้อยก็เลยมาเตือนหมู่เจ้าล่ะ ไปนำไร่ก็ซุมหมู่ไอ้มะละกอแหม มะละกอของหมู่เจ้าแหม คือบ่ค่อยมีลูก เจ้าบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยหรือจั่งใด หรือพากันเด็ดมาตำบักหุ่ง ฮึ บักพริกก็ทรงบ่ได้พรวนดิน ซุมข้าวก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยจั่งใด หึ มัวแต่เล่นคลิปบ่ บ่ได้สนใจสวนไร่นาบ่ หรือจั่งใด ก็เบิ่ง ข้อยไปมาแล้ว เจ้าบ่ต้องเว้าดอก ข้อยไปเห็นมาเบิดแล้ว หมู่เจ้ามัวแต่เล่นคลิปเนาะ บ่ได้สนใจข้าว บ่ได้สนใจบักพริก บักมะละกอเด้บ่มีเลยวะ ทุกต้นแหม ซุมเจ้าเด็ดเอามาตำบักหุ่ง ถ่ายคลิปเบิดบ่ หรือจั่งใด <laughs> ข้อยหาสิเก็บเอามาตำส้มอยู่นำเฮือนข้อยก็บ่มี สงสัยหมู่เจ้าเอาไป <laughs> ตำมะละกอ ตำบักหุ่ง ถ่ายคลิปเบิดแหละ ทรงนั่นแหละ ข้อยพอสิฮู้อยู่ เพราะว่ายามใดเห็นเจ้าแต่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง <laughs> โอ้โห ข้อยฮู้แล้ว ข้อยก็เลยมาเตือนหมู่เจ้านี่แหละ โอ้ย ข้อยไปมาเบิดแล้ว ทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านน่ะ ไปมาเบิด ข้าวบัดนี้ก็ อันซุมนาดอนก็บ่ได้เบิ่งเอาน้ำ หรือจั่งใด น้ำมันรั่วหรือจั่งใด มันบ่ค่อยมีน้ำ ฝนตกซุมื้อก็บ่ค่อยมีน้ำ พากันไปเล่น พากันไปสนใจแต่คลิปเนาะ บ่ได้เบิ่งฮอดที่นาเจ้าของหรือจั่งใด ข้อยเว้าผิดหรือเว้าถูกวะ <laughs> ข้อยไปเห็นแล้ว ข้อยไปเห็นมาเบิดแล้ว หมู่เจ้า <laughs> ข้อยก็เลยมาเตือนว่า อย่าพากันเล่นหลาย พากันไปเบิ่งนา ไปเบิ่งใส่ปุ๋ยข้าว ไปเบิ่งพรวนดินบักพริกแหน่ ไอ้บักฮุ่งน่ะ เก็บไว้แหน่ จ่งถ้ากินยามสุกแหน่ พากันไปเด็ดจน เพราะแต่ว่าข้อยเห็นแต่ตำบักหุ่ง เห็นแต่ตำบักหุ่ง เบิ่งอยู่ในคลิป เห็นแต่ตำบักหุ่ง มาเด้อกินบักหุ่ง <laughs> มาเด้อกินบักหุ่ง ข้อยเลยว่า โอ้ แม่นละทีนี้ <laughs> โอ้โห <laughs> จั่งซั้นก็พากันไปอันนั่น อย่าถ่ายคลิปเด้อ ไปใส่ปุ๋ยพรวนดินพรวนอิหยังให้มันเรียบร้อยเด้อ ถ่ายคลิปหลาย หาจังหวะถ่ายคลิปเป็นจังหวะแหม โทรศัพท์ก็อย่าเอา หน้าฝนน่ะ อย่าเอาไปทุ่งนาหลาย ย้านฝนฟ้า ย้านฟ้าพงฟ้าผ่าแหม ข้อยย้าน เด้อ เด้อ ส่ำนี้ละ เดี๋ยวมื้อหลังสิไปเยี่ยมอีกเด้อ จ่งมาบักหุ่งน่ะ จ่งไว้แหน่เด้อ อย่าไปเก็บตำถ่ายคลิปเบิดล่ะ ส่ำนี้ละ